เมื่อสาวสวยช้ำรักรถเสียและมีหนุ่มหล่อเข้ามาช่วยเหลือเธอจึงชวนขึ้นรถและอาสาไปส่งเพื่อตอบแทนในระหว่างเดินทางอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนจากคนสุภาพเรียบร้อยไปเป็นอีกคนแล้วเธอจะทำยังไงเพื่อเอาตัวรอดสวัสดีคะ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวไปชแนลวันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องเคริร์ฟเป็นหนังทิวเลอร์แนวเอาชีวิตรอด ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมาลลี่ว่าที่เจ้าสาวกำลังเดินทางไปแต่งงานตามลำพังซึ่งเธอเพิ่งถูกแฟนหนุ่มยกเลิกทริปฮันนีมูนไปเนื่องจากเขาติดงานสำคัญมากๆแต่เขาก็ส่งข้อความเสียงมาขอโทษและสัญญาว,ว่าหลังจากเคลียร์งานเสร็จจะพาเธอไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่มาลลี่อยากไปแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่พอใจอยู่ดีมาลลี่มีน้องสาวที่สนิทกันมากชื่อว่าเอลล่าเธอโทรมาถามพี่สาวว่าทุกอย่างโอเคดีไหม จากนั้นเธอก็ปรึกษาว่าชุดที่เธอจะใส่ไปเดทมันดูเซ็กซี่ไปหรือเปล่ามอรลลี่ก็บอกว่าถ้านอนด้วยกันแล้วก็ไม่ดูเซ็กซี่เกินไปหรอกแต่เธอก็ขอน้องว่าตอนไปงานแต่งของเธออย่าแต่งตัวแบบนี้นะจากนั้นมาล์ลลี่ก็ถามเอลล่าว่าได้จองตั๋วเดินทางมางานแต่งเธอแล้วหรือยังแต่เอลล่าก็บอกว่ายังเพราะมาล,ลอลี่ดูไม่ค่อยโอเคกับเจ้าบ่าวสักเท่าไรเธอเลยกลัวว่างานแต่งจะต้องยกเลิก ในระหว่างทางไปหาแฟนพ่อถึงทางแยกมาลาลี่ก็เลือกที่จะทิ้งงานแต่งแล้วตัดสินใจไปขับรถเที่ยวแทนเธอพยายามจะลืมความเศร้าเสียใจโดยการขับรถเล่นไปเรื่อยๆพร้อมกับนำเพลงที่น้องสาวรวมไว้ให้มาเปิดฟังเธอขับรถไปชิวๆสบายๆหลังจากที่ขับรถไปได้ไม่นานรถของเธอก็เสียเธอลงไปตรวจเช็คเครื่องยนต์และพยายามซ่อมแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จเธอเลยจะไปพักดื่มน้ำในรถก่อนเธอเช็ดเหงือ่อแล้วก็ถอดแหวนมาเช็ด แต่ว่าเธอก็ลังเลที่จะใส่มันกลับจนในที่สุดก็ตัดสินใจไม่ใส่จากนั้นเธอก็จะเอาน้ำมันโลม,มาดื่มแต่มันก็พุ่งหกเลยเธอเต็มเสื้อไปหมดเธอเลยเดินไปเปลี่ยนเสื้อที่ท้ายรถทันในนั้นก็มีผู้ชายโผล่มาพอดี เธอตกใจมากที่เขามาเจอเธอในสภาพนี้จึงรีบเดินหลบไปใส่เสื้อทางด้านชายคนนั้นก็ขอโทษแล้วก็บอกว่าจะช่วยซ่อมรถให้เขาลองซ่อมอยู่พักใหญ่จนในที่สุดก็สามารถซ่อมได้เมลลลอรีดีใจแล้วรู้สึกขอบคุณเขามากเลยจะขอจ่ายเงินเป็นการขอบคุณแต่ว่าเขาก็ไม่รับ มารลอลี่เลยคิดอยู่นานก่อนที่จะเสนอตัวอาสาขับรถไปส่งที่ถนนใหญ่แต่ว่าเขาก็ยังปฏิเสธอยู่ดีเพราะเขาเข้าใจว่าเธอแค่อยากขอบคุณแต่จริงๆแล้วเธอก็คงกลัวที่จะเดินทางกับคนแปลกหน้าชายคนนั้นจึงบอกกับมาลอลี่ว่าถ้าอยากตอบแทนก็แค่ขอบคุณก็พอแล้วมาลอลี่จึงขอบคุณเขาแล้วก็ถามชื่อซึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคริสเตียนแอดจะเรียกสั้นๆว่าคริสนะคะจากนั้นมารลอลี่ก็เดินทางต่อแต่ขับไปได้นิดเดียวเธอก็จอดรถ ทางด้านคริสพ่อเห็นมารลลี่จอดรถเขาก็เดินมาขึ้นรถแล้วก็ถามเธอว่าแน่ใจแล้วหรอที่ทําแบบนี้มาโลลี่ก็ตอบว่าแน่ใจคุณดูเป็นคนดีแล้วฉันก็พร้อมเสียงทั้งคู่ขับรถฟังเพลงเล่นด้วยกันสนุกสนานมาโลลี่เล่าเรื่องที่น้องสาวเลือกเพลงพวกนี้มาให้เธอคริสที่เห็นชุดแต่งงานอยู่ท้ายรถเขาเลยถามมารลลี่ว่าวางแผนจะไปฮันนีมูนที่ไหนแล้วก็ขอให้เธอเล่าเรื่องแฟนของเธอให้ฟัง มา l ลอลีก็บอกว่าเธอจะไปอิตาลีส่วนแฟนของเธอเป็นคนที่ดีเดทแรกเขาหมาร้านแล้วบอกกับเธอว่าผมอยากทําความรู้จักคุณโดยที่ไม่มีคนอื่นรบกวนคริสเลยถามด้วยความสงสัยว่าแล้วทําไมคนดีๆแบบนั้นถึงปล่อยให้คุณเดินทางคนเดียวแบบนี้ทางด้านมาลอลี่ก็ไม่ได้ตอบอะไร พอใกล้ถึงถนนใหญ่มอลาลี่ก็เปลี่ยนใจขึ้นมาเธอเริ่มไว้ใจแล้วโอเคกับคริสมากขึ้นเธอเลยอยากจะไปส่งเขาให้ถึงที่เลยจากนั้นจึงถามว่าเขาจะไปที่ไหนคริสก็ตอบว่าเขาจะเข้าเมืองเพื่อไปพักโรงแรมเล็กๆทูกๆสักที่แถวนั้น มอลาลี่ก็เลยบอกว่าพอดีเลยเธอก็อยากจะจอดพักและหาอะไรกินอยู่พอดีจากนั้นคริสก็พูดขึ้นมาว่าการที่คุณรถเสียตรงนั้นแล้วผมก็เดินผ่านมาพอดีจนทําให้เราทั้งคู่ได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้คุณคิดว่าอะไรที่ทําให้เราได้มาเจอกันผมคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆอาจจะเป็นโชคชะตาหรือพรหมทิขีดทางด้านมอลาลี่พอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีที่คริสพูดเหมือนจะจีบเธอ แต่พอคริสเห็นมาร์ล่สีหน้าไม่ดีเขาเลยพูดขึ้นมาว่าคุณอย่าเพิ่งเป็นกังวลนะผมไม่ได้จะจีบคุณเพราะคุณคงทําแบบนั้นให้ผมไม่ได้ไม่สิคงพอทําได้ผมคงฟินมากมาร์ลี่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยเธอรีบจอดรถแล้วก็ไล่คริสลงไปทันทีพอมาร์ลี่จะหนีเขาก็เอามีดขึ้นมาคูให้เธอขับรถไปเรื่อยๆมาร์ลี่ก็กลัวมากๆเพราะถนนเส้นนี้ไม่มีรถวิ่งเลยเธอถามว่าทําแบบนี้ทําไมคริสก็ตอบว่าผมไม่ได้ทําอะไรคุณชวนผมขึ้นรถ เองพอถึงจุดที่ผมจะลงคุณก็ไม่ให้ลงผมว่ามันเป็นที่คุณอยากพังชีวิตคู่ที่คุณไม่อยากมีแล้วในระหว่างที่ขับรถไปถึงช่วงที่เป็นหน้าผามาโลลี่เลยวางแผนจะขับรถให้ที่นั่งฝั่งคริสไปชนหน้าผาเธอรอจังหวะที่เขาไม่ทันได้ระวังตัวแล้วก็เริ่มลงมือแต่คริสก็รู้ตัวทันแย่งบังคับพูวงมาลัยจนรถตกหน้าผา หลายชั่วโมงผ่านไปมอลลอรี่ฟื้นขึ้นมาพบว่ารถพิกคว่ำส่วนตัวเธอได้รับบาดเจ็บหลายจุดโชคดีที่ยังไม่ตายแต่ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายอยู่เธอไม่สามารถออกจากรถได้เพราะขาเธอติดอยู่กับซากรถเธอพยายามหาโทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือแต่ก็หาไม่เจอแถมแขนยังได้รับบาดเจ็บแต่หลังจากนั้นไม่นานขาคริสก็ขยับมอลลอรี่มองไปเจอมีดเลยพยายามเอื้อมตัวไปเอามีดมาใช้ป้องกันตัวแล้วทันใดนั้นคริสก็ฟื้นขึ้น,นมา ซึ่งเขาก็ไม่คิดที่จะช่วยมลอลลี่แถมยังมาเล่นสนุกกับเธอพูดให้เธอกลัวต่างๆนานาจากนั้นเขาก็เดินหนีไปปล่อยให้เธอติดอยู่ในซากรถกลางป่าตามลำพังในคืนนั้นเธอพยายามจะเอาเขาวจากรถให้ได้แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จเธอกลัวจนสติแตก ่ำคืนกลางป่าที่มืดสนิทและเหน็บหนาวบวกกับความเจ็บปวดจากบาดแผลทำให้เธอทอรมานมากๆยังดีที่มีไฟฉายให้แสงสว่างพรอยเธอหาเสื้อผ้ามาห่มพอคลายหนาวได้บ้างด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เธออ่อนเพลียแต่พอจะนอนหลับพักผ่อนก็มีเสียงกิ่งไม้หักเสียงสัตว์ป่าร้องซึ่งมันก็ทำให้เธอผวาตื่นด้วยความหวาดกลัวพอจะมองหาว่ามันเป็นตัวอะไรก็มองไม่เห็นเพราะมันมืดมากๆเธอเลยปิดไฟฉายแล้วเปิดไฟหน้ารถพร้อมกับหยิบมีดขึ้นมาไว้ป้องกันตัว และแล้วคำคืนอันแสนโหดร้ายก็ผ่านพ้นไปแต่เปลี่ยนมาเป็นเวลากลางวันสุดแสนทรมานเริ่มจากมีหมดขึ้นเต็มตัวไปหมดน้ำที่มีอยู่ก็เหลือเพียงน้อยนิดจึงต้องดื่มทีละน้อยเธอสำรวจของในรถไปเรื่อยจนได้ไปเจอกับกระเป๋าตังของคริสเธอเอาบัตรประชาชนของเข้ามาดูแต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรเธอเตรียมของที่จำเป็นเอาไว้ใช้ในช่วงกลางคืนพอพอาที่ตกดินเธอก็เปิดเพลงในรถฟังคลายเครียดแล้วก็แหวนที่ถอดเก็บไว้กลับมาใสา่ เช้าวันต่อมาเธอได้ยินเสียงแปลก,ปลกเลยเอากระจกมาซองดูแต่ว่าก็ไม่เจออะไรทนไันใดนั้นคริสก็โผล่มา เขาบอกว่าเขาเดินไปเจอบ้านในป่าแต่ก็ไม่มีใครอยู่เขาก็เลยเข้าไปเอาของกินมาจากนั้นคริสก็ถามอลรี่ว่าที่คุณตัดสินใจจะขับรถชนหน้าผาเพราะกลัวว่าผมจะขืนใจคุณหรอทางด้านมาล์ลรี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรคริสเลยพูดต่อว่าถ้าผมต้องการทําเรื่องอย่างว่ากับคุณผมคงไม่ต้องถึงขั้นขืนใจคุณหรอกเพราะคุณทอดสพาให้ผมสักขนาดนั้นแล้วพอถึงที่พักผมว่าคุณต้องเดินตามผมเข้าไปในห้องแน่นอนทางด้านมาล์ลลี่ก็เถียงกลับว่าเขาคิดผิดซึ่งคริสเองก็ไม่เชื่อ จากนั้นมาลอลี่ก็ขอดื่มน้ำและอาหารคริสเลยเอาน้ำผลไม้และขนมปังมากินโชว์แล้วเขาก็ใช้ความหิวของมาลอลี่มาเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งและคุกคามเธอโดยบังคับให้ตอบคำถามเพื่อแลกกับน้ำและอาหารเขาถามเธอว่าเคยเสียตัวมาแล้วหรือยังมาลอลีก็จำเป็นต้องตอบว่าเคยตอนอายุ17จากนั้นคริสก็ถามต่อ,อยังกับพวกโรคจิตว่าตอนไหนที่ไหนเขาทำอะไรให้คุณบ้างคุณถึงจุดสุดยอดไหมแล้วคุณเคยช่วยตัวเองไหม ทางด้านมอลลี่ก็ตอบทุกคำถามหวังจะได้ของกินแต่อยู่ดีๆคริสก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์โกรธเพราะเขารู้ว่ามอลลี่ตอบโกหกทั้งหมดเขาลงโทษเธอด้วยการเดินหนีไปแล้วก็ไม่ให้ของกินอะไรเธอเลยในคืนนั้นเธอพยายามร้องตะโกนเวลามีรถวิ่งผ่านแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอเลยมอลลี่คิดว่าเธอจะไม่รอดแล้วเลยเขียนจดหมายถึงน้องสาวพร้อมทั้งบอกว่าใครคือคนที่ฆ่าเธอโดยดูข้อมูลของคริสจากบัตรประชาชนของเขา ในคืนนี้อากาศหนาวมากจนทำให้มาลาลอรี่ไม่สามารถนอนได้เลยเธอเลยหาบุหรี่ที่เธอเคยซ่อนไว้เอามาสูบแก้เครียดในระหว่างที่เธอหยิบไฟแช็กขึ้นมามาลาลอรี่ก็คิดได้ว่าเธอสามารถก่อกองไฟแก้หนาวได้โดยเอาของในรถที่ไม่จำเป็นมาใช้เป็นเชื้อเพลิงรวมถึงรูปโป๊ของแฟนเธอด้วยพอได้เห็นกองไฟก็ทำให้เธอเริ่มมีกำลังใจที่จะมีชีวิตต่อขึ้นใหม่ครั้งเธอเริ่มดูแลตัวเองทำแผลที่หัวและเช็ดทำความสะอาดร่างกาย หลังจากนอนหลับไปได้ไม่นานเธอก็ตื่นขึ้นมาเจอหนูเต็มรถไปหมดซึ่งเธอก็กลัวมากถังไรและทุบหนูจนตายไปหนึ่งตัวพอจัดการหนูเสร็จเธอก็นอนต่อไม่หลับเพราะความหิวเธอพยายามมองหาของกินในรถแต่ก็ไม่มีอะไรเลยทันใดนั้นเธอก็มองไปที่ซากหนูแล้วทำใจอยู่นานก่อนที่จะหยิบมันมาชำแหละเนื้อเสียบไม้แล้วเอาไปย่างพอมันสุกเธอลองเอามาชิมหนึ่งชิ้นแบบก,กลัวๆแต่หลังจากนั้นเธอก็กินต่อจนหมดด้วยความหิวโหวย เช้าวันต่อมาเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นเลยพยายามหาจนไปเจอตกอยู่ใต้ใบไม้ข้างนอกรถซึ่งโทรศัพท์ก็อยู่ไกลเกินกว่าที่เธอจะหยิบถึงเธอเลยหาไม้มาเขีย่ยจนในที่สุดก็เอามันมาได้เธอรีบโทรกลับไปหาน้องสาวทันทีแต่ว่ามันก็ไม่ทันคริสกลับมาอีกครั้งเธอจึงซ่อนโทรศัพท์เอาไว้ก่อน ทางด้านคริสก็เล่าให้มารอล,ลี่ฟังว่าเขากลับไปที่บ้านกลางป่ายครั้งแล้วก็จัดการครอบครัวเจ้าของบ้านไปหมดแล้วนอกจากนี้เขายังไปซ่อมป้ายที่รถชนมาเพื่อไม่ให้มีใครหามาลอลี่เจอทันใดนั้นน้องสาวของมาลอลลี่ก็โทรเข้ามาทําให้คริสได้ยินเสียงโทรศัพท์สันเขารีบมุดเข้ามาแย่งโทรศัพท์แล้วก็เอาไปกระทืบจนพังต่อหน้าต่อตามารอลี่เธอถามคริสว่าทาแบบนี้ทําไมต้องการอะไรจากเธอคริสก็บอกว่าผมยังไม่ทําอะไรคุณหรอก ตอนนี้ก็แค่อยากจะเล่นสนุกกับคุณให้เต็มที่ก่อนซึ่งก่อนที่คริสจะกลับไปเขาก็ได้เอาเลื่อยมาให้มาลอลี่ไว้เพื่อให้เธอใช้ตัดขาตัวเองหากอยากจะออกจากรถมาลอลี่ลองเอาเลื่อยไปตัดโครงเหล็กดูแต่มันก็ตัดไม่ได้เธอเลยตัดสินใจจะตัดขาตัวเองซึ่งพอจะทำเข้าจริงๆเธอก็ไม่สามารถทำได้ จุดที่รถคว่ำอยู่ใกล้กับลำธารทำให้เธอได้ยินเสียงน้ำไหลแต่เสียงมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกแย่เพราะตอนนี้เธอหิวน้ำมากและน้ำที่มีอยู่ก็หมดแล้วเธอทนไม่ไหวเลยต้องฉีเใส่ขวดแล้วเอามาดืม่มซึ่งเธอก็ทำใจอยู่นั้นพอชิมไปนิดนึงก็แทบอ้วกแต่เพื่อความอยู่รอดเธอจึงกลั้นใจดื่มไปอีกครั้งโชคยังดีที่ฝนตกมาซะก่อนพราให้เธอได้รองน้ำฝนดื่มมันประทังชีวิต จากนั้นเธอก็เปิดวิทยุในรถฟังไปเรื่อยแต่สิ่งที่เธอได้ยินก็คือในคืนนี้สภาพอากาศเลวร้ายอาจมีน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ แล้วทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งมาจอดใกล้ๆมาล์ลี่เธอจึงตะโกนเรียกสเสียงแถมยังบีบแตรรถด,ด้วยแต่ว่ามันก็เปล่าประโยชน์เพราะคนที่ขับรถมาก็คือคริสทางด้านมาล์ลี่ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเขาเลยวางแผนเอาเลือดหนูมาทาขาเพื่อหลอกคริสว่าเธอเลือยขาตัวเองจนสลบไปซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนเขาคิดว่ามาล์ลลี่ทำแบบนั้นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเธอตายหรือย,ยังเขาเลยเอาไม้มาเคีย่ยมเธอดูซึ่งเธอก็ไม่ได้ตอบสนองอะไร จากนั้นคริสเลยมุดเข้าไปในรถแต่พอเห็นซากหนูและมองไปที่แผลดีๆเขาก็รู้ว่ามันเป็นแผนแต่มันก็ไม่ทันแล้วมารลลี่หันมเมามีแทงเข้าไปที่ท้องของเขาและในจังหวะน,นั้นก็ได้หยิบกุญแจรถจากตัวเขามาเธอกดให้สัญญาณกันขโมยดังแล้วยนกุญแจทิ้งลงแม่น้ําจากนั้นคริสก็พยายามจะเข้าไปจัดการเธอแต่พอมีรถผ่านเขาก็กลัวว่าคนที่ได้ยินเสียงจะตามมาเจอเลยรีบขึ้นไปตัดสายให้เสียงสัญญาณดับ แล้วพอจะกลับลงไปจัดการมาโลลี่ตำรวจก็มาเจอซะก่อนคริสก็เลยโกหกว่ารถเสียพอตำรวจจะให้ลองสตาร์ทรถเขาก็บอกว่าลืมกุญแจไว้ข้างในแล้วก็ขอให้ตำรวจพาไปส่งที่บ้านกลางป่า แต่ทันในนั้นตำรวจก็ได้ยินเสียงแตรรถแวแวๆแต่เขาไม่แน่ใจว่าเสียงอะไรเพราะฝนตกหนักมากเลยลองเดินไปดูทางด้านมาร์ลลี่ก็เปิดวิทยุเสียงดังๆตะโกนและขอรถให้เสียงดังขึ้นทางด้านคริสก็เตรียมมีดไวรอหากตำรวจได้ยินเขาจะฆ่าตำรวจทิ้งแต่สุดท้ายตำรวจก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดีและจากนั้นพวกเขาก็ขับรถไปทางด้านมาร์ลลี่ก็กำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะน้ำจากลำธารเริ่มล้นมาที่รถ เธอพยายามขยับตัวขึ้นหนีน้ำแต่ระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนเธอตัดสินใจเอาเลื่อยมาตัดขาตัวเองแต่หลังจากนั้นไม่นานรถก็ลอยไปกับน้ำพอจังหวัดที่รถกระแทกก็ทำให้ขาของเธอลุดออกมาได้เธอพยายามว่ายน้ำขึ้นฟังแล้วก็ใช้ไม้พยุงเดินไปขอความช่วยเหลือ หลังจากเดินเข้าป่าไปเรื่อยๆเ,เธอก็เห็นบ้านกลางป่าหลังหนึ่งซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจว่าใช่หลังเดียวกันกับที่คริสพูดถึงไหมจากนั้นเธอเลยค่อยๆย,ย่องเข้าไปดูแต่ดันเดินเข้าไปโดนกับดักสัตว์ที่วางไว้รอบบ้านยังดีที่กับดักหนี้ไม้ไม่ใช่ขาเธอจากนั้นเธอค่อยๆเดินไปแอบดูตามหน้าต่าง แล้วก็ได้เจอคริสกำลังทรมานผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกมัดไว้แล้วเขาคนนั้นก็คือตำรวจที่ไปเจอคริสมาหลังจากที่คริสเล่นกับเหยื่อจนพอใจเขาก็ลงมือฆ่าตำรวจคนนั้นซะมอร์ลลี่ใช้จังหวะที่คริสเดินไปข้างบนแอบเข้าไปในบ้านแล้วไปเอาปืนของตำรวจจากนั้นก็เข้าไปแก้มัดให้เด็กสาวที่ถูกมัดไว้แต่ก็แก้มัดได้แค่ข้างเดียวคริสก็ดันลงมาซะก่อนมอร์ลลี่เลยไปแอบอยู่หลังประตูพอคริสเข้ามาเขาก็ไปเล่นสนุกกับเหยือ่อจากนั้นมอลลี่ก็บอกให้คริสหยุดแล้วก็จ่อปืนไปที่เขา แต่จังหวะที่เธอยิงคริสตันหลบได้แล้วทั้งคู่ก็ต่อสู้กันส่วนเด็กสาวคนนั้นก็แก้มาตัวเองแล้วมาช่วยมาลลี่ซึ่งพวกเธอนั้นหนีออกจากห้องไปได้แต่มาลลี่ออกจากบ้านไม่ทันเธอเลยไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะแต่แล้วคริสก็หาเธอจนเจอแล้วก็ไล่ตามจับเธอได้จังหวะนั้นเธอแทงเขาเข้าไปที่ไข่ของเขาแล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้นบนหลังจากที่คริสหายจูก็กตามขึ้นไปและพบว่าประตูระเบียงเปิดอยู่ คริสก็เลยออกไปมองหามาลอลลี่แต่จริงๆแล้วเธอไม่ได้กระโดดลงไปแต่แอบ,บหลบอยู่ในห้องมารลลี่ใช้โอกาสนี้ผลักคริสตกะเบียงแล้วกลิ้งไปโดนกับดักสัตว์หนีขามาร์ลลี่ตามไปดูแล้วก็อา้คืนคริสเธอเล่นสนุกและพูดในเขากลัวทําในสิ่งที่คริสเคยทํากับเธอไว้จากนั้นมารลลี่ก็โยนมีดให้คริสเพื่อเอาไว้ตัดขาตัวเองออกจากกับดักตอนที่เราโบกรถคนอื่นเพื่อขอติดรถไปด้วยเราก็มักจะไม่พอใจคนที่ไม่จอดรับเรา บางคนถึงขันด่าว่าเขาไม่มีน้ำใจแต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกันการที่เราจะจอดรับคนแปลกหน้าขึ้นรถมันเป็นอะไรที่อันตรายมากเขาอาจจะเป็นโจรหรือมิจฉาชีพก็ได้แต่ก็ใช้ว่าจะห้ามจอดรับเลยหากเราเดินทางไปกันหลายคนมีผู้ชายอยู่ด้วยมีความปลอดภัยพอที่จะจอดรับก็สามารถทําได้คนที่เดือดร้อนจริงๆก็จะได้รับความช่วยเหลือแต่ก็ให้ดูดีๆนะคะถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวยืนโบกรถอยู่ข้างทางเธออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ ป็นได้สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนนะคะว่าถ้าหากคุณโบกรถในคืนที่ฝนตกหนกักแล้วมีรถกระบะมาจอดรับแต่ว่าเขากลับให้คุณไปนั่งกระบะหลังตากฝนคุณจะคิดยังไงเข้าใจแหละแต่ไม่พอใจกดหนึ่งตากฝนก็เย็นสบายดีเป็นวัดด้วยกด2นะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์อยากดูคลิปถัดไปกดซับเจอกันคลิปหนะ้าสวัสดีค่ะ